สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์เล่น Cov ได้ เร็วกว่าเดิมนะครับต้องรอถึงหนึ่งทุ่ม ก็มาจัดสักหน่อย ไม่รู้จะเจอห้องหรือเปล่าถ้ากดเวลานี้นะ โอ้ my god เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงใช้ skin นี้ได้นะ ผมก็จะมาลองใช้ดู <laughs> skin ดูเอ๋อมากนะครับ สวยแค่เขานะ แต่ตัวละครมัน โอ้ เหมือนรถนี่เลยนะ รถสีแดงๆในเรื่อง ชื่อรถอะไรวะ นั่นแหละ แล้วมีคำคมด้วยนะ I eat loser for breakfast นี่คำคมรถ Hot Wheels นะครับ เดือดจัด เอาเวลฟรีก่อน เฮ้ยตีนานจังอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อูอู บอกว่าเป่าผมยังไม่หาย ซึ่งเกมนี้เจอทั้งซิเนเทียทั้งลอเรียวเลยนะตัวที่ โอ้โห ฝันสลายเมื่อได้เจอ อู้ มาทันก็มานะครับ สูตรนี้ใช้ได้ตลอด โอ้โห แม่งโหดจังอะ โอ้โห ไม่ได้ด้วย แล้วเราโดน first blood ไปก่อนแล้วนะครับ ทีมเรา
ของเรา
เริ่มต้นได้ดีเหลือเกิน รอเรียว dark เจอฟอร์เรนอย่างนี้ โอ้โห ฟอร์เรนผมน่าจะเล่นร้องไห้นะครับ เดี๋ยวดูว่าจะ gank ได้ไหม ดักก่อน ดักก่อน ดักเป็ด อุ้ย อะไรเนี่ย รอ รอ รอ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ไม่มีดงไม่มีแดดเลยเหรอ โอ้แม่ง safe จัด
ถอย
<laughs> save แม่งก็ยังไม่รอด <laughs> คนมันจะตายมันก็ต้องตายนะครับ โค้ชนายบอกไว้ โค้ชนายสองหมื่นนะ <laughs> ไม่ตีนะมังกร ตี dark แล้วกัน ดูท่าตีมังกรน่าจะเหนื่อยครับ แม่งสังคมมันสรพิษตรงนั้นมันเยอะ
ถอย
น่าจะอันตรายนะ เสียบเลยนะครับ buff ฟ้า ต้องใช้จังหวะนี้ให้เกิดประโยชน์ ไปดีกว่าอุ้ยอุ้ยกลัวกลัวกลัว แต่มันโด buff ฟ้าผมคืนไหมเนี่ย ระวังเขา ulti ใส่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> เออ ได้ buff ฟ้าก็ถือว่า enjoy แล้วนะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห แล้วดูแจ้งเตือนอะไรเนี่ย มันจะแจ้งเตือนอะไรกันนักกันหนา เอ้ย โอ้โห เกินไปหรือเปล่า การแจ้งเตือนนี้ โอ้โห แล้วเป็นซิลิก้าด้วยนะครับ carry ที่แม่งแช่ได้เลยอ่ะ กด ulti แล้วก็แช่ damage ผมได้เลยอ่ะ แม่งขนาดนั้นเลยนะตัวละครนี้
ป้อมเลน
สุดตีนจริงๆ
ถูกโจมตี
อู้ดูดิ ตายไหม ผมมันตายไหม สวย เทนจัดการให้นะครับ ตึงเลย เดี๋ยวขอใช้เทคโนโลยีแป๊บ แจ้งเตือนระดับจักรวาล นี่นะครับ เดี๋ยวดู <laughs> นี่เป็นยังไง เทคโนโลยีของดีจัด เกมนี้ late game เล่นยากแน่นอน เพราะว่าซีลิก้าเราก็ล้วงไม่ได้ ลอเรียวเราก็ล้วงไม่ได้ เราล้วงอะไรได้บ้างเนี่ย ต่อแดด แดดแล้ว อือ โอ้โห ดอกไม่โดน <laughs> ดอกไม่โดนนะเพื่อน วินี้ใช่ทูเลนหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะครับ <laughs> ใช่ แล้วผมขอเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ ซินิเทียป่านี่หว่า ไม่ใช่ทูเลนป่า หลอนนะครับ โทษที ไม่เป็นไร มันก็เหมือนกันแหละ ไม่มีเหมือนกัน <laughs> เวทกันรัวๆเลยวะ เว้ยแต่ผมไม่ได้ไปช่วยบนกันประเด็นอยู่ตรงนี้นะฮะ กำลังไป ทันหรือเปล่าไม่รู้ แต่มาแล้ว อืม แข็ง นี่ไง มาดิ โอ้ย แข็งสวนเนาะ นี่ <gasps> เอื้อ แม่งเอ้ย มันสวนผมเหมือนกัน โอ้โห ถ้ามันไม่แข็งผมน่าจะหนีออกทัน คือซินิเทียแก้เราไง เราเข้าไปเบิร์ดเราตายเอง ลอเลี้ยวเราก็เบิร์ดแม่งไม่ตาย มันหลบได้ ส่วนไอซิลิก้ามันตั้งป้อมแล้วก็ตีมันไม่ตายแล้ว โอ้เกมนี้ มันยากแน่นอน ระดับหมอลำ ระดับตะตึงตัวอีกแล้ว โอ้โห โดนดันป้อมแน่นอนเลย รอตอนก่อน มาเร็วๆ <laughs> โดนก่อนได้ปูด แมนนี่สโลว์ให้แล้ว ตายไหมเพื่อน ตายอยู่ รถถัง โอ้โห ผมควรช่วยเพื่อนก่อนหรือเปล่าวะนะ ไม่เป็นไร ผมรู้ไงเพื่อนเราเอาได้ <laughs> โอ้ย แค่ผมเห็นหน้าไอ้ซินิเทียผมก็ไม่รู้ผมจะต้องทำยังไงกับชีวิตแล้วเนี่ย ไปดีกว่า รีบฟาร์มก่อน เดี๋ยว buff หายไม่ใช่อะไร โอ้ดูดิ ฟอร์เรนมันสู้ไม่ได้เลยนะ เราเลี้ยวแม่ง ตัวรังแก ตัว dark นะครับ ออกนี่ดีกว่า ไม่ต้องรีบเคลียร์เพื่อน โอ้โห ไม่เป็นไร เคลียร์เร็วก็ไม่ได้ อุ๊ย ผมไปเร็ว เดี๋ยวเพื่อนแตก เดี๋ยวเพื่อนแตก รอเลย เดี๋ยวซิลิก้าก็โผล่ ไหนอะ <laughs> โลกมันหนาจังวะ แล้วซิลิก้าไม่โผล่ซิลิก้าหายไปไหนวะ เราจะออกอะไรดีวะ ไม่คิดไม่ออกเลย ถ้าเราเงินไม่นำยังไงเราก็ตีซิลิก้าไม่ตายอีก ไม่ต้องพูดถึงซินิเทียต้องรอเพื่อนชงแล้วมั้ง โอ้ยยิงเร็วไปตามไม่ทัน ไม่มีคนทำเวฟเลยซ้ายขวาหน้าหลัง แอล อาร์ ดีๆเพื่อน เอ้ย <laughs> วิชาตายแทนเหรอ ผมเบิร์ดก็ไม่ได้ หัวแม่งโคตรเออ
ถอย เอช พี เหลือน้อย
ผมไม่ได้นะโดนยิงนะ
Your tower has been destroyed.
อืมเกมนี้ยากจัดเลยว่ะ ไอ้ซินิเทียนั่นแหละตัวเวน ตัวหำแล้วมีลอเลี้ยวคือตัวไฟเขาดีเหลือเกิน เราต้องแยกดันแล้วเนี่ยตรงนี้ แล้วก็ดักฆ่านะครับ แต่เราดักฆ่า <laughs> ดักฆ่าใครดี ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ ซินิเทีย ลอเลี้ยว โอ้โหแลกเลือดไม่ทันเลยนะครับแรงจัด มันคงคาดไม่ถึงอะเข็มขัดสั้นเลยโดนผมไป โดนหนีที่อยู่ทำไม โอ้โห อภิมหาไททันแม่งอยู่กับผมหรือไงวะ ไม่เป็นไรออกไปทางแพ้ด้วย เกมยากนะครับมีล้อเลี้ยวเนี่ย ยากสุดตรงล้อเลี้ยวนั่นแหละ ยิงให้หมดก่อน เออเฮ้ย มามามี่อะ มาใหม่มาใหม่ มาดิ เออ มามามี่อะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เนาผมได้ triple kill เลยนะกดเกิดมาฆ่าเนี่ยสุดจัด สุดจัด สุดจากล้อแม็ก เปิดเลยเพื่อน บินมาเลย อุ้ย ตีก่อน ตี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  ตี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  เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราอาจตายหาได้ตอนไหนก็ได้พวกนี้ผมเห็นคนนะ เราใช้ทอนล่อเลย วัดวินี้มันมีคนตีเอ้าอ๋อ หลอน <laughs> ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย โอ้ผมเออฟรี ผมเห็นเหมือนคนตีแต่ไม่ไม่มีใครตี มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อุ้ยไม่ตาย ปล่อยล่างเอ้าบอลเลนอยู่กลางแล้วเหรอผมนึกว่าผมนึกว่าอยู่บนอยู่เลย โอเค ได้มาตัวหนึ่ง
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
กันล่าง เอ้ย กันบนคนหนึ่ง ล่างไม่ต้องกัน กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนนะครับ ชูดก่อน กลับไปชูด ชูดบูส ชูดบูสนะครับ โอ้ย ผมเวทฟ้ามันต้นเกมไม่เอาผมหมดแน่นอนเลยเกม <laughs> อ๋อ ยังอยู่นี่ ยังอยู่นี่ อืม อืม ได้แล้วบัฟฟ้า แต่ดาบแดงยังไม่มี คลิปล่างก็ไม่มีคนเคลียร์ โอ้ shit what อ่า แม่งรู้มือจัด อ๋อ <laughs> what บ้านเรา เละตุ้มเพะแล้วบ้านเราอะ ผมไม่เหลือที่จะอยู่แล้ว สังคมเกม โอ้โห บ้านผมไปหมดแล้ว ผมไม่มีหัวนอน ผมไม่มีที่นอนแล้ว โอ้นอนไปเถอะ อะไรอะ รถถัง โอ้โห ผมนึกว่ามันจะแดดเข้า หลบกัน ดักได้ไหม ดักก็ไม่ได้ ตัวเราก็ไม่ใช่ตัวไฟที่ดีกว่าแม่งด้วย เอ้า ผมไม่ได้ อ่า ชิต โอ้โห แทงเราแม่ง แทงเราแม่งตายหายไปในวินาทีเดียว โอ้โห โอ้ my god คาร์บอนไดออกไซด์มีจริงว่ะ แม่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเลย มันอยู่เนี่ยแหละ มันรู้ด้วยผมอยู่นี่ เอ้ย ล้อแม็กไปก่อน เอ้ย ล้อแม็กไปก่อน ปุ๊บ แรงอยู่นะ โอเมก้ามีเกาะไหมเนี่ย โห ไม่มีเกาะเลย ก็ว่า แม่งโดนผมแบบจิกตูดอะ เกือบตาย <laughs> ซินว่าไง โห ซินมีเกิดแล้วเนี่ย โอ้ ผมตายดิ <laughs> อากาศธาตุหมดเลยว่ะ ทีมเรา ยืนไม่ได้เลยอะ แม่ง ทีมผมกลายเป็นอากาศธาตุแบบง่ายๆเลย โอ้ Cov เราไม่เคยชนะเกมแรกเลย season ที่แล้วเราก็แพ้เกมแรก แม่งเกมแรกปาฏิหาริย์เสมอว่ะ โอ้โห คอมเราแพ้ด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก คอมแพ้เหอะ ไม่หยิบลอเลี้ยวมาแก้ฟอร์เรนแล้วแก้ได้ทอยเอ็นด้วย โห นี่ผมได้เทรนเม็ดม่วงมาเลยแล้วเนี่ย